จงมา เฮ้ยหุบปากแล้วตั้งใจดูให้ดี นี่ไงลูกเตมีโดโอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาสุ่มหาแฟลชประกายแสง ยู อาร์ ทุกคนผมจะทำการนำแฟลชประกายแสง ยู อาร์ เนี่ยมาแทน Sonic เอส เอส อาร์ ทุกคนทีมผมเนี่ยก็เกือบ ยู อาร์ ทั้งทีมนะฮะงั้นเราทำการไปสุ่มเลยดีกว่าทุกคนแล้วก็มาดูทุกคนก่อนที่คนรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องจะชิโร่ทุกคนโอเคปะดูเลยฮะมาทุกคนมา สิบใบแรกต้องมาละ เฮ้ยหวังสูงมาตลอดเลยฮะทุกคน เฮ้ไปเลย มาเอาจริงสิบใบแรก ต่อยป้างไปหนึ่งทีมาเมาเรียบร้อยฮะสีม่วงมาแทน โต้มหนึ่งทีฮะมาคิดเอาเกิลมาก็คือนะทุกคนรอบแรกยี่สิบใบทุกคนมาโอ้เส้นใต้เฮ้ ไปคนอย่างรวดเร็วนะ ตั้งแต่สองตัวเลยเหรอราชนะฟ้าบิชาฮะใบที่สามสิบทุกคนข้ามเลยไงนี่รีบมาเปิดก่อนทุกคน ฮะโอเคสติงเกอร์มาใบที่สี่สิบฮะมาโอ้เส้นใต้เฮ้ช้าเลยรายการสี่สิบเนี่ยเฮ้ยมันมีคานะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ มาแล้วมาแล้ว ช่วงสีม่วงมาเลยตัวอะไรเอ่ยชวิงอ๋อลอตเตอร์จีนะมาใบที่ห้าสิบใบทุกคนถ้ามาก่อนก็ถือว่าดีนะที่สำคัญคือเราจะมีหินพัฒนาหรือเปล่าก็เอาไว้เราดูอีกทีนะฮะเกลือทุกคนสีม่วงมาเลยมาเถอะสีทองน่ะ สีทองน่ะมีอยู่จริงโอ้โหนี่กามูชิสามตัวเลยเหรอคิดว่าต้องเป็นตัวละครแน่นอนเลยไงผมเดานะ อ่านี่สีทองมาละ ขอชื่นชมมันเต็มตาหน่อย มาสีทอง ชวิงชวับเฮ้ยอะไรเอ่ยข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันราชาตาดีมาเฉยเลย โอ้ยหัวจะปวด มาทำไมเนี่ยราชาตาดิน เราได้เจอการันตีตามสภาพนะผมว่า อ่าฮะโอเคดีแพดมาสองตัว อือม่วงสองโอเคหินผ้านาฮีโร่มาหนึ่งอันฮะอ่าฮะโอเคสีม่วงหน้ากากหวามาไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย พอบุกมาฮะโอ้เส้นใต้เฮ้ต่อยไปเลยฮะทีหนึ่งโอเคกาเปชาฮะต่อยไปให้รู้มันรู้ว่าเราไม่เกลือ เราต้องทำการใช้โปรไฟล์แบบการแสงนะผมบอกเลย โอเคเท่ขึ้นเยอะฮะใบที่หนึ่งร้อยยี่สิบมาทุกคนมา ร้อยยี่สิบมาหรือเปล่าแป๊ะโฮมาสองตัวปลาหมึกมาหนึ่งตัวทุกคนไปที่หนึ่งร้อยสามสิบ ลงมา เฮ้ยหุบปากแล้วตั้งใจดูให้ดีนี่ไงลูกเตมีโดมาเลยไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบฮะ เฮ้ อือหือเกลือยับไปฮะทุกคน แค่ทุกคนหินพัฒนาฮีโร่มานะก็เท่ากับว่าเรามีหินพัฒนาฮีโร่ครบแล้วนี่คือเรามีสี่อันฮะทุกคน ผมว่าหินปลุกตื่นเนี่ยจะมาก่อนนะที่หนึ่งร้อย สี่สิบหรือห้าสิบนั่นแหละผมจำไม่ได้ละหินปลุกตื่นมาก่อนเถอะ ได้โปรดเถอะโอ้ไม่มาทุกคนมาต่อไปเลย สีทองนั่นแหละ เปี้ยงโอ้ จบเลยสีม่วงมาแต่ไก่โหเลยฮะ ใบที่น้อยเจ็ดสิบฮะทุกคนต่อให้มารอบนี้ก็ไม่ดีใจแล้วล่ะเพราะว่ามันก็จะการันตีละโอเคปะปิดช้าทุกคน เรียบร้อยทุกคนปะการันตีฮะ จะการันตีแล้วงั้นเหรอลาก่อนนะผมไม่มารอบนี้สินะ รู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกม One Punch Man ฮะทุกคนช่วงนี้นะเนื่องจากว่างานมันเยอะด้วยแหละโอ้โหแฟนการแสนเต็มเลยอ่ะเนี่ยไม่ทดลองของใครดีนะวันนี้โอเคทุกคนวันนี้มีกระสอบทรายละมาเลยโซนี่ลาก่อนนะ ไปคนหนึ่งอันนี้สองต่อไปอันนี้สามต่อฮะอันนี้สี่เรียบร้อยผมไม่สามารถขึ้น part สองได้นะทุกคนเนื่องจากว่าตั๋วไม่พออ่ะฮะ เดี๋ยวไม่พอสุ่มจะให้ ดี ยู อาร์ ฮะ ลูกเตมิโด ชวิงชวิงโชชบชบจวดเปี้ยง เป็นไงล่ะผ้าสดด้วยไงก็ทำการอัพเลยนะทุกคนอัพดาวเลยนะ แปดแทนโซนิกไปก่อนนะ นี่เสื้อความเร็วเสื้อนินจานี่บวกความเร็วกางเกงสูทบวกความเร็วฮะหมวกมาเฟียบวกความเร็วเหมือนกันตอนนี้คือเก้าร้อยสิบเอ็ดฮะทุกคนซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆเลยนะ อันนี้เราก็ทำการไปโยนที่ศูนย์ฝึกเลยแล้วกัน นี่ไงยับไปเลยโอเคมาทำการไปทดสอบลูกกิฟสักคนหนึ่งแล้วกันนะมาเออใครดีเอ่ยข้าวร้านใกล้เคียงผมสุดหน้าเป็น เอส พี เอ็น วี นะทีมนี้ไม่น่าได้นะคนน่าจบเร็วไปหน่อยงั้นควรทำมามากี่อันนะคนมามาคนขอทำการเปิดก่อนนะโอเคมาแบบละธรรมดาเนี่ยเอาตอนนี้ทำการใช้วิชาดาบแสงเงามานะคนโอเคดาบแสงดาวดิ แล้วลูกตีมีตัวมั่งที่เปี้ยหนึ่งทีฮะใส่เพจแล้วนาเมจ แล้วอยู่ในตีมาใส่ซับกี่ผมหนึ่งทีคือจิวีไปบีบอัดกระบอกขี้แล้วก็สลิวได้ต่อหนึ่งทีทุกคนก็ขี่เอนจินไปฮะแล้วก็นำแล้วเบิดปืนจากโกนสิบหกล้านนาเมจทุกคนติดโล่มาเลยลูกตีไปตัวไป นี่ล่ะได้ครอบครองแฝงสักที ปาในบัตรสองแถวกลาง ลูกตัวไม่โดดมาหนึ่งทีทุกคนโอเค หัวมาแล้วคนจากกระบอกเลยเปี้ยงเรียบร้อยแฝงกระแสล่วง โคตรบางเลยโถ่เอ้ยยังไม่ทันได้ออกอะไรเยอะเลยนะเนี่ย แต่น้อยเขาโดนเผาไหม้เยอะอยู่ฮะทุกคน โอเคระเบิดไปหน่อยว่าไม่สุดไงทุกคนเออยังไม่ได้เอาของอะไรให้เยอะแยะเลยอะ แล้วคือยีไป บอกขยี้ไปโอเค แล้วก็ลมเย็นไปหน่อยฮะให้ชื่นใจหน่อยแล้วกัน คือจีวีซ้ำต่อเนื่องฮะ อ่ะฮะ คือโยกไปฮะต่อยจากซูริว แล้วก็เคียนจี้ไปฮะเสียงความหวัง เพื่อไม่เกียรติในฐานะนาดาบคือจีไปหมดขยี้ไปนี่ไงไม่ยอท้อทุกคนหนึ่งทีนะอารมณ์เย็นไปชื่นใจก่อน อย่างก็ซูริวอัปเปอร์คัททุกคนไม่มีลูกไฟละ อัปเปอร์คัทไป คือจีไป บีอัดเรียบร้อยฮะตายนะโอเคทุกคนก็ทดสอบสักคนหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเจอกับรายการปั้นตัวแบบแสบด่าฮะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนึงนะเดี๋ยวไว้จะเป็นตัวละครอะไรก็รอรับชมได้นะทุกคนส่วนนี้เนี่ยต้องไปปั้นอีกเยอะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยรีบร้อยเกินฮะเมื่อกี้ เอาไปก่อนนะหนึ่งอันอันนี้เพิ่งวันแรกนะคนเนี่ยหนึ่งธันวาเห็นไหมตรงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมซีโอเกนฮะทุกคนสุ่มแฟลชประกาศแสง ยู อาร์ เนี่ยกี่ใบหรือว่าเกลือหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาได้นะคนโอเคฮะซีโอเกนฮะ